4 คนฮะตอนนี้ก็คนดูที่กดมาเนี่ยแหละ
ถูกโจมตี
เดี๋ยวไปโลตัสก็ได้ ดูคลิปเลยครับ เอาเงินให้ป่า ก่อน
I'll grind you into dust. Boulder Bash!
ริมฟาร์มโคตรช้าเลยนะ ผมชอบเล่นอยู่ carry อะ มันได้มาฟรีมั้ง รู้สึกไอตัวเนี้ย ตั้งแต่แรกๆอะที่มันผมได้รางวัลอะไรสักอย่างไม่รู้ ได้มาฟรีก็เลยแบบได้เล่นบ่อย
An enemy has been defeated.
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่วิ่งอยู่ หอกโดนหอกโดนเล่นสุดเล่นสุด มันฟิกมันฟิก เอ้ย มันก็ฟิกเหมือนกัน
ถอย
โจ๊กเสียฟิกนะ ผมก็เสีย ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ เอ้ย ถูกไม่โดนอีกแล้ว ยูเอข้างหลังนะ ยูเอเสียฟิก ล่างสามนะ
This is an active rock slider.
ผมแทงมังกรอยู่ เมดเติมหน่อยนะ
พร้อมแล้ว
ล่างสามล่างสาม ทุบหนีไปแล้ว สวย อันตีสวนได้นะ เข้าปะอันตีสวนโดนโจ๊ก โดนโจ๊ก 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 มีคนซ้อนปะโจ๊กอันตีไปแล้ว โจ๊กตาย โจ๊กตาย สวยฮะ
Been defeated.
แอลขวาเข้าสอง บีแจนขี่นะ ผมวิ่งซ้อนอยู่
An ally has been defeated.
โอ้ย มันจะไหลใส่ผม ผมหลบก่อน ถอยได้ปะถอยได้ปะเก็บเลือด เก็บเลือด ผมวิ่งกลับนะ ผมวิ่งกลับนะ หยานประกบนะ มีอันติ มีอันติ
Someone
อันติ อันติโดน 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 สโลไปต่อ โอ้ย ไม่ถึง มีผัก มีผัก ผักแล้ว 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 ซอยต่อไป ซอยต่อไป วัด damage เลย ผักแล้ว วัดดู วัด damage วัดอะ ผมตายอยู่แล้วแหละ เล่นดู เล่นดู ไหวไหม เออ สวย อย่างน้อยได้บัตรคืนก็ยังดี ยกยิงฟรีเลยนะ
กำลังถูกส่งออกไป
ล่างสาม ล่างสาม อันตีสวน อันตีสวน ผมยืนยังไม่ไหวเลย <laughs> ผมยืนยังจะไม่ไหวเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยตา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 ย ริมกับเมดเข้าหน่อย ผมแทงไม่ได้ไหว ผมแทงไม่ไหวนะ ผมยืนซ้อนได้อย่างเดียว มาแล้ว ไหวแล้ว ไหวแล้ว รอดละ จะร้องไห้ ไม่มีอันติ ยืนล่ออยู่ ยืนล่ออยู่ บางคีมาอยู่ ตีป้อมได้นะ ตีป้อมได้นะ ริมซอยอยู่ ผมยืนล่ออยู่ บัสอยู่กลางครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดูกลาง ดูกลางคนหนึ่งได้ล่าง ได้ล่าง ตีสี่วิ บัสดักผมอยู่ เห็นเฟ้ยเห็นว่า อันตีเคลียร์คลิป เน้นคลิป เน้นคลิป บังก็อยู่ บังก็อยู่ แจนอันตีไปแล้ว ล่างสี่ ล่างสี่ ไม่มีคลิป
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่มีอันตินะ ผมไม่มีอันติ ไม่มีเลย ไม่มี มันถอยแอลขวาเยอะ แอล ขวาสี่
Someone throw me a roller.
ผมดี อันติเข้ากลาง โอ้ย เจ็บหลายอ้าย
ถอย
วางให้สลิมอยู่คีบกลางคีบกลางคีบกลางโฟกัสคีบก่อน
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ไหวแค่นี้ผมไหวแค่นี้ ผมไหวแค่นี้ ยืนให้สุดใจแล้วนะ เพื่อไม่รวมเอ้ากลางเข้าแล้วเนี่ยมวยเขาไม่ค่อยเคลียร์ทำเลนเท่าไหร่ ผมซ้อนมวยอยู่ สตันโดนเมด 30% มีแวนการ์ดอีกตัวนึงเนี่ยเมดเสียฟิก ผลักบัสออกไปแล้วถอยเลย มานั่งเคลียร์เลนนะผมจะเดินได้เรื่อยๆไง โดน ulti โดนบัส เอ้าเสียบกดฟิกอีกแม่งเอ้ยกดผิดอัน บัสรวยเสร็จยืนค้ำอยู่ยืนค้ำอยู่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
skill หมดแล้ววัดดูวัดดูสวยเอ้ยเสียดายนิดเดียว ดันเลนนะผมขอรีเลือดก่อน ปิดแจน ulti โดน ulti โดนเกี่ยวได้เกี่ยวได้ ซ้อนนะซ้อนนะมีล้างอยู่เล่นสวนได้ผลักกลับไปแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตีดูแลป้อมด้วย
สวย ล่างเข้าล่างเข้าคีบอะ วางแถบนะวางแถบในกินพุ่มหน่อยนะครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มวยออกตัดเลือดได้เปล่าวะ หรือหยานก็ได้สักคนอะ มีตัดเลือดสักคนก็ดีนะ
รวมตัว
I'll grind you into dust.
โจ๊กเกอร์อยู่ นี่นะ ยังไม่ได้เช็คแอลซ้ายนะ ulti โดน mage ulti โดน mage เล่นเล่นสุดเล่นสุด ไม่มีล้างไม่มีล้างยืนค้ำได้อย่างเดียว mage ulti ไปแล้ว เฮ้ยหลังเข้าตัวที เห็นช้าตัวทีตัวที มันจะโฟกัสหน้าไม่เห็นแอลขวาเลย ตรงบูเยอะบูสามบูสามถอยนะถอยนะ บัดไหลบัดไหลบัดไหลเล่นในเล่นในซ้อนหยานอยู่ มวยดูคลิปเลยนะดูคลิปเลนด้วยนะผมไม่มีล้าง คลิปกลางคลิปกลางสลับรีเลือดนะกลางกับบนจะเข้านะครับสลับกันรีเลือดนะ ช่างหัวมันรอไปทีหลังเล่นเกมอยู่รอไปก่อน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ยอันติเฉยเลย ผมรีสลับรีนะ3ตัว อันติสวนเล่นนะเล่นนะเกี่ยวได้2หอกโดน โอมาโอมาโอมา 30% เล่นสุดมวยปิดเลยปิดเลย บัตบัตบัตกลางซ้อนนะซ้อนนะ ต้องการสตันใส่บัตอะบัตมีก่อเกิดโดนโดนโดนหอกโดนบัตผมมีล้าง บัตก่อเกิดนะบัตก่อเกิดนะบัตก่อเกิดนะ กลางเข้ากลางเข้าเคลียร์กลางไว้เคลียร์กลางไว้เวฟต่อไปมาแล้ว เล่นนะเล่นนะเล่นนะ ulti โดน ulti โดน2ผลักมาผลักแล้วเล่นสุดเล่นสุด ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว ไหวไหวไหวใครตายก็ช่างตีป้อมตีป้อม วางแถบวางแถบคลิปกลางเข้าแล้ว เหลือโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เพิ่งเกิดผมบังคลิปกลาง ulti 7 วิ carry save เลือด save เลือด ผม ulti สวนนะถ้าโจ๊กโผล่มา เอาป้อมในให้ได้ป้อมในให้ได้วางแถบวางแถบ บางคลิปอยู่ ผมเข้าแทงแล้วแทงแล้วลำเลยลำเลย แทงให้อยู่ ผมโลนะผมโลนะหยานต้องถอยนะ ถอยหมดนะถอยหมดนะหยานตายถอยสุดแค่เปิดนะ มันเอาแล้ว13,000 17,000เอ้ยซ้อนมวยอยู่ซ้อนมวยอยู่ บัตตายบัตตายโจกตายเล่นสุดเล่นสุดเล่นสุด สวยดันบนดันบนดันบน เดี๋ยวเพื่อนเกิดไปกลางกลางบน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 มาบนหมดเลย เดี๋ยวหยานกันบ้านให้ จบบนจบบนจบบน เหลือเมดนะ ผมบังคลิปอยู่มีล้างมีอันติ เล่นสุดนะเล่นสุดนะ
Your team has destroyed a tower.
3 2 เล่นสุดเสียบเลือดมวยมามวยมา อันติไปแล้ว ตีป้อมนะตีป้อมนะตีป้อมนะบังคลิปอยู่ ไปไหนอะ carry ไม่
An enemy has been defeated.
บอกให้มันรวม หยานไม่ดันเหรอเนี่ย โอ้ยผมจะตายแล้วเนี่ย
Team has destroyed a tower.
ผมมีแต่ล้างนะ ulti 6 วิ เล่นเล่นเล่นนะเล่นนะเล่นนะ ล้างแล้วล้างแล้วแทงให้อยู่ สวย สวัสดีคนไม่อยากนอนด้วยนะครับ เลแซม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมลงแล้วนะครับพอดีเดี๋ยวเดินทางต่อแหละ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไลฟ์อีกทีน่าจะหลุดไปประมาณ4 ทุ่มเลยยังไม่แน่ใจ ว่าจะยังไงเผื่อแบบกินข้าวหรือแบบเผื่อแม่